สวัสดีค่ะ
ดอกงามงาม
เขาป่าเก็บเห็ดอีกสองพี่น้องเนาะ
อืม อืมดอกงามงาม
อันนี้เป็นเห็ดน้อยรุ่นแข็ง
อืม
นะ
อืมอืมดอกงาม
รุ่นนี้ล่ะแซ่บกรุบกรุบกรุบกรอบ
นี่ก็แซ่บ
ใช่
สวย
สวยอยู่
สวยงามสันอุ้ยมีหอดแม่งอันนี้
ก็ยังว่าไม่ไม่เจ้าของ สีแดงโอ้สีขาวว่าสันสีแดงว่าสัน
งามคักเนาะ
สีขาวเนี่ยมันยังหัวแหลมอยู่เนาะ
โอ้มันมัน
มันบ่คือสีดำเนาะ
เนาะเนาะมันอันนี้มันก็
สีดำมันอันมันหัวตูบ
เพราะว่ามันขึ้นมา มันขึ้นซาปีนี้
ไปสิผ้ายางไปได้พี่น้อง
ปีนี้มันขึ้นซา
ซาซา
ซาซาบ่
ซาซา
ก้อนมันบ่ไหวต้นใหม่มันเลยบ่พอ
ใจหวายจังเลยเนาะ ขอคอเราเด้
ขอซื้อบ่ได้มันต้องไหวพร้อม
หวายว่ามา
นี่อุ้ยดอกงามคักเนาะ
อืม
อันนี้ออกใช่เพราะว่าข้างในห้างก็จะเอาไม่ถิ่มอยู่ดี
นี่แหละแซ่บ
โอ้กรุบกรุบที่ดีเด่น ได้อยู่เนาะ
ได้ได้
งามอยู่เด้อล่ะ
ได้อยู่งามอยู่ มาเก็บเห็ดกับไปยากอยู่ในป่า
อืม
เอาขายาวๆเด้อ
อาจำได้บ่
เอาจำเลยจะกินขามัน
ดอกไงอยู่
มามันสาสาได้พี่น้อง
เธอเคยเห็นกัน
จ้างวาอยู่เห็นบ่มันสิสุกใส่ยังวะ
ไม่มันมั้ง
ไม่มัน ไม่นำทาง
นี่ตาก็เห็นเนาะ
ดอก ดอกไงก็หันจักหน่อย
เอาก็ได้เด้อล่ะนี่
ดอกงามอยู่ เห็นบ่ไม่มานเด้อ
งามเนาะ
งามอยู่ อันนี้คือป่าเก็บเห็ดเฮามันคือสิเหลียวเห็นดอกเห็ด งามคักป่า ดอกมันยังขั้นได้ขึ้นหลายได้พี่ยะ ถ้าดอกมันขึ้นหลายนี่ เอาก็ได้แล้วเด้คันดอกมันขึ้นหลายนี่มันสีสีม่วงเต็มป่าเลยได้พี่ยะ ได้แล้ว ได้แล้วได้นางเอกแล้ว
ไม่หมัน
แต่ว่ากระดาษอันนี้ไว้
ไม่หมันเด้ไม่สุกใส่เด้เนี่ย
ไม่มานงามงาม
อันนี้เขาออกเลยเนาะอันนี้เป็นเสียอยู่นี่
อืม แมน
แม่น เอ้ยของเธอบ่ใหญ่เท่าของเอี้ยของเอี้ยใหญ่กว่า
โอ้งามเด้อ
อืม
ต่างๆได้ต่างมึงดูจากเบื้องได้ต่างเออนั่นสิแหละ
ของเอี้ยงามกว่าเนาะดอกงามเนาะ
แมน คล้ายๆมันจะเท่าหรอบ่
บ่ยังบ่เท่าน่ะ
ป้าดสะอ่อนเนาะหมานคักมันนี่เฮาหวานหมาน นี่เห็ดอันนี้เพิ่นก็ว่ากินได้อยู่อย่าเก็บเนาะ นี่แต่ว่าหม้อเอ้ยรุ่นนี่ บางคนก็เจ้าก็กินเด้ บางคนก็เจ้าก็บ่กินนี่รุ่นนี้แต่เฮาบ่เคยกินเนาะ เฮาก็บ่เก็บมันขึ้นหลายๆรุ่นคนบ่กินเลยขึ้นหลายๆเต็มอยู่
เห็นควัน
ใบใบไม้ปกมันได้เนาะ
อืมก็เห็น
ดอกบัวเห่าเด้อ
เออยังดีๆอยู่
เอาย่าง
เออมันโอ้กำลังกินเลยควัน
โอ้ยอย่างงาม ไล่ไล่ตั้งมึงดู
อืม
อืมยังสวยอยู่นะแม่น
งามเนาะ
ในแบบนี้เฮาบ่เอา ก็มีคนกินอยู่ดอกแต่เฮาบ่เอา เก็บบ่เต็มไปเลยก็ดูก็ดีพุ่นน่ะเต็มไปเลย ฮะ มันกินได้บ่ น่ะ เบิ่งพี่น้องสิพายางเบิ่งซ่าๆเด้ออันรุ่นที่เฮาบ่เก็บแต่คนอื่นเขาเจ้าก็เก็บอยู่เด้ นี่ เห็นบ่ เฮ็ดรุ่นนี้มันสิขึ้นเป็นหมู่เนาะ บรรยากาศเก็บเห็ดโอ้นั่นเด้พี่ยารุ่นนั้นกินได้อยู่น่ะ นี่
ได้แล้วเนาะ
อ่ะตัด
ดอกงามเนาะ
บอกแล้วว่าเฮาสิหมานมื้อ
อืม
อย่างงามเด้ รุ่นกินบ่ได้กันหลายรุ่นกินได้ก็มีเนาะ รุ่นนี้ถ้ามันกินได้เนาะพี่น้องเนาะ รุ่นนี้ถ้ามันกินได้เนี่ยโอ้คือสิได้หลายค่ะ
อืม
ดอกงามเนาะดอกง่ายพอ
อืม ดอกงามดอกงาม
ได้หลายแล้วเด้อเอา
มาโอเค
อยากเก็บนะนะ อ่ะโอ้ยมัน
เอาผู้ใดมาเอาผู้ใดมาหยิบมันออก
คล้ายๆคนเตะมันเหรอ เนาะ
สังเกตก่อนขึ้นมันก็เอามาเสียบไว้
บอล่ะ
บ่แม่นเนาะไปสิมากาแม่น
ห้อยคนเตะคิดว่า ห้อยคนยางหลาย เดี๋ยวหาเบิ่งให้นะ
อืม
ฉันมันห้อยคนยางหลาย
อู้ขาใหญ่คัก ขาใหญ่คักแม่
หืม ป๊าด มันมันรัวๆเลยนะคะ งามคัก
เอาไม่มัน เดี๋ยวดิ
บ่รู้แล้วจ้ะ
เอาไม่มันใหญ่ไปใส่น้อง
พาไปเก็บเห็ดหูหนูมันขอนอยู่ไกลๆกัน เก็บเห็ดหูหนูบัดทีนี่
พี่น่ะเต็มคอนเลย
เห็ดหูหนูนี่ก็จะว่าสิเก็บไปหยังดอก
เอาตัวแสบตัว บ่ อู้ดอกหนาดีดี
เอาแต่ดอกซื่นๆนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
จมควันแล้วนะเบีย
เอ้าจมคอนจ้างได
ดอกเหี่ยวน่ะ
บ่เหี่ยวดอก สิเหี่ยวได
คือใต้ๆกันไหม
ใช่ ต่อไปพุ่นนั่นนี่ดอก
สามดอกเนาะอยู่หมู่เดียวกันเนาะ
อืมอืม
มันหมานรัวๆเลยนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่โอ้คือเป็นแนวนี้ โอ้
ได้อยู่ได้สำนันแหละ โอเค
โอ้เสียดายเนาะ
อืม มันเน่า
ได้ครึ่งหนึงเออเอาเป็น
ป๊าดเห็ด พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องปองป่าย
อืมหอมเนี่ย
อ้าวหอมจะเพิ่ง
อืม อืม
สะออนคัก
ไม่กอดไม่กอด
หมานรัวๆป๊าดเดี๋ยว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 ไปย่าเดี๋ยวถ่ายช็อตก่อน
อันแต่ว่าแล้วมันต้องมีเห็ดเลย เห็ดบ่นี่
มึงดูงามๆเลยเพิ่งได้
ต้องมี
ป๊าดตัดสองภาพสองได้บ่ภาพเทียละดอกซา
บ่ล่ะอู้งาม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 อืมให้หอมเนี่ย
เอาหอม
อืม
นะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ป๊าดเงิดเนาะ
เต็ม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 
บ่เคยเห็นเห็ดดอกไงปานนี้จักเทื่อเก็บสุปี
สุดยอดสุดยอด
อันนี้ก็แพ็คคู่อีกนะคะ
มักเนาะ
ดอกที่สามมันตายตอนนี้มันมาอะไรเนาะเออ
นี่ อืม ฟังจะฟังใจบ้าง โอ้ยอันนี้เอามันออกซะ เอาไว้นี่แหละไว้ป้านี่แหละ
มาเห็ดมือนี้อลังการ
นะ
คนพร้อมกล้องยังไม่พร้อมนะคะ action
นะ
งาม สวยค่ะ
โอ้ย
อุ้ยนี่เดดอกหนึ่ง
เออดอกนี่เย็บบ่เห็นเหยียบมันเหยียบมันตัวนี้
มันแพ็คคู่เห็นมั้ย
เออมันอยู่ใกล้หนทางเนาะ มันก็บ่ไกลไปไหนดอกวะ เห็นดอกนี้ดอกนี้บ่เห็นดอกนี้ก็ได้การอยู่นะ
เออ สวย
ได้อยู่นะ
แต่ดอกแง่งามเนาะ
อืม
มันคือสิมีเห็ดแบบแปลกๆแน่นะแต่เราก็บ่ฮู้ว่ามันคือเห็ดอิหยัง พี่ยาบ่แม่นมันสิเข้าแน่แล้วบ่
บ่บ่บ่เฒ่ามันแห้ง มันสิแห้งเออมัน
รุ่นนี้ บ่ได้ตากแห้งเล่นบ่
เออมันสิแห้งอันนี้
ทางนี้ก็มี
พุ่นน่ะมันหล่นมาก่อน
อยู่ใต้คอนนี่
อืมแม่น
มาซุมื้อคือบ่เห็น
บ่เห็นนั่นเนาะโอ้ตาบอด
ตาบอดสีเอาพี่ก่อนเนาะ เอาพี่ก่อนทางไปเอาทางพุ่น
หลายคักเนาะขอนนี่เนาะ
ดอกน้อยบ่
บ่ดอกอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่พี่โอ้เจ้าพี่ข้างหลาย พี่เจ็บมันนั่นบ่
ทางนี้ก็มี
พี่เจ็บผักหวานบ่
อืม เก็บแบบบ่เห็นได้ข้ามใบข้ามเอา
ฉันนี่มันไงปีหน้า
ซุ่มเดี๋ยวไปเก็บปีหน้า
เนี่ยเก็บปี
ไงบินนี่เก็บปีหน้าเลยพี่น้องเฮ็ดเท่านี้
เกิดปีนี้ไงเกิดเกิดปีนี้เกิด
เฮ็ดได้เจ้าเสียวได้
ได้
มันน่ะมันอยู่ในเอ็นในเฮือใหม่เนี่ยกล้องเขาไปได้พี่น้อง เต็มเลย
เต็มเลยหลายหลาย
อ่ะให้ไปย่าเราเก็บผู้เดียวซะ กล้องเขาบ่ได้นะ
เว้ย
ให้ยืนให้เป็นกำลังใจเบิ่งเบิ่งหกหกในเราก็สิหมด
ร้านให้ ผู้บ่รู้
มาเก็บเห็ดหูหนู มาดูๆก็บ่เก็บเอาหมด
บ่
แต่ทางเส้นนี้ยังบ่เคยพ้อเนาะ
แต่ทางเส้นนี้บ่เคยพ้อหัวก็สิมาพ้อนี่ล่ะทางเส้นนี้
โอ้พี่ยายเจ้าเคยเก็บเอาให้
เก็บเอามันโลด
เฒ่าแท้ ตอนนี้ก็สิกลับบ้านก็สิสรุปผลงานอยู่บ้านให้เบิ่งค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วพี่น้อง สรุปผลงาน ก็ได้ ก็ได้หลายเติบได้ได้หลายได้เฮ็ดอันเห็ด morille คันใดซ้ำนี่ก็คือได้หลายเด้พี่น้องได้แต่ดอกงามๆได้เห็ด morille ได้เห็ดหูหนูของปายาก็คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ